โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 2 ตั้งอยู่ที่หมู่ 3 ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารคนปัจจุบันนายพิชัยศรีพลีตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายปริศรัตน์ บุ้งทอง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสายวินิตดวงสนามตำแหน่ง รองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีนักเรียนทั้งหมด 950 คนจำนวน 31 ห้องเรียน คณะครูและบุคลากรจำนวน 44 คน รายงานการนำเสนอการดำเนินงานตามภารกิจ 4 งานหลักของสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษาเสนอแนะแนวทางการพัฒนาโรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษาอยู่ 4 หลักสูตรคือ 1. หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยเน้นการส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน 2. หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. หลักสูตรท้องถิ่นเพื่อการมีงานทำ 4. หลักสูตรศูนย์วิทยาศาสตร์พลังสิบตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญดังนี้ 1. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูจัดหาผลิตใช้สื่อนวัตกรรมและแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 2. ส่งเสริมคณะครูทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ 3. ส่งเสริมคณะครูทำนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 4. ส่งเสริมให้คณะครูจัดทำสื่อมัลติมีเดียสำหรับการเรียนการสอน 5. ส่งเสริมให้ครูจัดทำ Best Practice ของคณะครู 6. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูใช้เครื่องมือวิธีการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีการนำ STAR Model เป็นรูปแบบในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศของสถานศึกษามาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขและพัฒนาให้เป็นสถานศึกษาแห่งความเป็นเลิศต่อไป ตัวชี้วัดที่ 4 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกระดับชั้น การบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อให้มีคุณภาพตามมาตรฐานทั้ง 3 ด้านได้แก่ 1 ด้านคุณภาพของผู้เรียน 2 ด้านคุณภาพกระบวนการบริหารและการจัดการ 3 ด้านคุณภาพกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญจึงสร้างนวัตกรรมที่เรียกว่า 4P and 3ผสานสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโมเดล ตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้เทคโนโลยี มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน พัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาเพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 6 การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต 2 มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC ให้ประสบผลสำเร็จจึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหารเรื่องกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สู่กัลยาณมิตรนิเทศโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครูให้มีคุณภาพและได้มาตรฐานแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนและจัดทำวิจัยในชั้นเรียนผู้เรียนได้รับการพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 7 การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในดำเนินการจัดทำระบบประกันคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาจัดให้มีการรายงานการประเมินตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นปัจจุบันและนำผลการประเมินไปรับปรุงและพัฒนา ตัวชี้วัดที่ 8 การพัฒนาการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรพัฒนาคุณภาพการศึกษามุ่งสู่มาตรฐานสากลบนพื้นฐานความเป็นไทยภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและห่างไกลยาเสพติดและอบายมุขด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรได้ใช้นวัตกรรมในระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนควบคู่กันเพื่อเป็นการพัฒนาคือผู้เรียนมีคุณธรรมนำสุขภาพดีชีวีปลอดยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเกียรติบัตรยอดเยี่ยมคือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเขตตรวจราชการที่ 12 2. ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการบริหารจัดการงบประมาณที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการจัดแผนการบริหารงบประมาณประชุมคณะครูชี้แจงจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 แต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการกิจกรรมและจุดเน้นแผนปฏิบัติการปีงบประมาณ 2566 และรายงานการสรุปโครงการ ดำเนินการตามแผนการบริหารงบประมาณมีการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีและสรุปรายงานทุกโครงการ มีการดำเนินการตามระเบียบพัสดุและการดำเนินการตรวจสอบภายในสถานศึกษาเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบจัดซื้อจัดจ้าง 2560 และตรวจสอบได้ จัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาแต่งตั้งมอบหมายครูผู้รับผิดชอบงานบริหารงบประมาณรายงานการใช้จ่ายงบประมาณจำแนกตามโครงการงานการเงินและบัญชีทำทะเบียนคุมเงินแต่ละประเภทเพื่อตรวจสอบความถูกต้องทางบัญชีของแต่ละประเภท 3. ด้านการบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการบริหารงานและพัฒนาทรัพยากรบุคคลอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลกับผู้เรียนให้มากที่สุด โดยจัดให้ครูสอนตรงตามวิชาเอกและความถนัดให้มากที่สุดรวมทั้งครูได้รับการพัฒนาความสามารถในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียนพัฒนาตนเองให้เป็นมืออาชีพ มอบหมายกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของข้าราชการครูโดยกำหนดภาระงานอย่างชัดเจน ส่งเสริมให้บุคลากรในสถานศึกษาเข้ารับการอบรม สร้างขวัญและกำลังใจให้คณะครูและบุคลากรภายในโรงเรียนด้วยกองทุนสวัสดิการโรงเรียน การส่งเสริมครูให้มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณตามมาตรฐานวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการส่งเสริมและพัฒนาครูให้เข้าร่วมกิจกรรมและเข้าอบรมต่างๆ ที่หน่วยงานรัฐและเอกชนจัดขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนให้คุณครูพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีการทำงานแบบบูรณาการการมีส่วนร่วมกับชุมชนหน่วยงานองค์กรอื่นๆ ทั้งในพื้นที่และหน่วยงานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการอาคารสถานที่สภาพแวดล้อมและบรรยากาศปรับปรุงอาคารสถานที่อาคารเรียนห้องเรียน ให้น่าอยู่น่าเรียนปรับสภาพแวดล้อมบริบทโรงเรียนให้สวยงามสะอาดร่มรื่นโดยแต่ละอาคารเรียนจะมีหัวหน้าประจำอาคารเรียนทุกอาคารและมีหัวหน้าสายชั้นทุกชั้นช่วยดูแลความเรียบร้อยของแต่ละอาคารให้เอื้อต่อการเรียนรู้นักเรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การประชาสัมพันธ์การศึกษา มีการจัดทำประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนทาง Facebook เพจโรงเรียนและจัดทำวารสารเพื่อเผยแพร่กิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนดำเนินการ การควบคุมภายใน โรงเรียนมีการสรุปรายงานโครงการเมื่อสิ้นปีการศึกษา ตามแผนปฏิบัติการประจำปี 2566 และมีการบันทึกข้อความรายงานการทำกิจกรรมต่างๆ ตอนที่ 2 การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสพท.และสพป.101 เขต 2 งานสำเร็จผลคนมีความสุขทุกคนปลอดภัยภายใต้101 2 plus โมเดล ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมและปลูกฝังให้นักเรียนยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยโดยจัดให้มีการเลือกตั้งประธานนักเรียนตลอดจนแบ่งกลุ่มในการจัดการเรียนการสอนฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีความตระหนักในความสำคัญและเล็งเห็นความจำเป็นเร่งด่วนที่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายจะต้องร่วมกันหาแนวทางที่เป็นรูปธรรมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ได้เรียนรู้อย่างมีความสุขเป็นไปตามหลักสูตรมีทักษะชีวิตที่จะดูแลตนเองให้ปลอดภัยท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคมอุบัติเหตุและอุบัติภัยที่จะก่อให้เกิดความเสียหายแก่นักเรียน ผลงานดีเด่นของโรงเรียน พุทธศักราช 2553 ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานระดับปฐมวัยขนาดเล็ก พุทธศักราช 2562 ได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นโรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 พุทธศักราช 2561 เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ระดับ SCQA ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พุทธศักราช 2563 ได้รับโล่รางวัลโรงเรียนส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาไทยที่ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์ระดับดีเด่นจากสพท.พุทธศักราช 2564 ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม IQA Award ระดับสพท.พุทธศักราช 2565 ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลัง10ระดับประถมศึกษาจากสพท.กระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2566 โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชรปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช 2566 นายพิชัยศรีพลี ได้รับรางวัลวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเลิศด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย จากสพท.ผลงานนักเรียน จากการเข้าร่วมการแข่งขันในโครงการตลาดนัดวิชาการ Open House เปิดประตูสู่อาเซียนจากโรงเรียนโพทองพิทยาคมเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566 มีผลงานดังนี้ 1. เด็กหญิงสศิพัฒน์สอนขุนสารได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมวาดภาพระบายสีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 2. เด็กชายชนาพัฒน์รณนาได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันสเปลริงบีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. เด็กหญิงขวัญทิวารัตน์ประภาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการแข่งขันสเปลริงบีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 4. เด็กหญิงบัณฑิตาถือมาลาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมแข่งขันทักษะการใช้โปรแกรม Microsoft PowerPoint 2013 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 5. เด็กชายยศวริศชิดทรงสวัสดิ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมการแข่งขันการกล่าวสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 6. เด็กชายกฤตินนท์เวลุวนารักษ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมคัดลายมือป. 1-3 7 ทีมนักกีฬาฟุตซอลชายชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง พวกเราชาวอนุบาลเมืองพนมไพรจะมุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้มีความก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองสืบไป